สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ ใช้ดีมากนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ กระดาษ เช็ดแว่นตานะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้ก็ มีจำหน่ายที่ร้านมูจินะครับ แล้วก็ ร้าน บี ที เอส นะครับ ก็เป็น ของญี่ปุ่นนะครับเท่าที่ทางผมเองก็ได้ ไปลองซื้อมาใช้ ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็จะหาได้ก็หายากเหมือนกันนะครับ ซึ่งอยู่ในราคาก็แพ็คละ สามสิบห้า บาทนะครับ ก็เป็นกระดาษสีขาวๆแบบนี้นะครับ ใช้เช็ดแว่นตานะครับ หน้าจอมือถือ หรืออุปกรณ์ที่เป็นกระจกนะครับ เช็ดแล้วก็เงาสวยงามมากครับ ซึ่งแว่นตาที่ผมนำมาลองเช็ดนี้ก็เป็นแว่นตาเก่าๆนะครับ เป็นของราคาถูกๆไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ มัวๆนะครับ ก็ใช้กระดาษนี้เช็ดนะครับ แค่ เช็ดๆถูๆนะครับ ก็จะทำให้เงาแล้วก็ เหมือน ใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ให้เช็ด เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ ใช้แว่นตา สายตานะครับ หรือแว่นตาหนังสือ แว่นตาที่ใส่ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ ให้หามาใช้กันเลยนะครับ ซึ่งกระดาษชนิดนี้ก็เป็นขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรคูณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ในซองก็เขียนว่ายี่ห้อมูจินะครับ แล้วก็ Made in Japan นะครับ น่าจะเป็นของนำเข้านะครับ เพราะว่า คุณภาพ ผมยอมรับว่าดีมากเลยนะครับสำหรับเช็ดแว่นตา แล้วก็อุปกรณ์ เกี่ยวกับหน้าจอต่างๆนะครับ หน้าจอมือถือนะครับ เช็ดปั๊บเงาปั๊บนะครับ โดยไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลยนะครับ ก็ลองไปหามาใช้ดูกันนะครับ ที่ร้านมูจินะครับ ซึ่งผมเองก็ได้มาจาก มูจิสาขาเมกะบางนานะครับ ก็ไปหลายรอบนะครับ กว่าจะได้ ไปถามทีไรก็หมดนะครับ เพราะว่าเป็นไอเทมที่ หายากแล้วก็คนนิยมมากนะครับ นอกจากนี้ก็มีที่ร้าน บี ทู เอส นะครับ ผมก็เคยซื้ออยู่ เหมือนกันนะครับ เคยเจออยู่ บี ที เอส หน้า บี ทู เอส น่าจะมีที่เซ็นทรัลแล้วก็ ทั่วๆไปนะครับ ตามช่องทางออนไลน์ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามีขายไหมนะครับ ก็ลองค้นหาดูก็ได้นะครับ กระดาษเช็ดแว่นตายี่ห้อมูจินี้นะครับ เป็นซอง เล็กๆแบบนี้นะครับ ราคา สามสิบห้า บาท ใช้คุ้มนะครับ ใช้ได้นานนะครับ แผ่นก็ใหญ่นะครับ เวลาใช้ก็ให้พับใช้ทีละน้อยนะครับ เพื่อความเงางามใสๆของแว่นตาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็แนะนำกันเลยนะครับ ใช้ดีจริงๆนะครับ จึงนำมาบอกต่อในคลิปนี้นะครับ ซึ่งช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็มีสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ซื้อมาใช้เองนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ไม่ต้อง มีใครมาว่าจ้างมา สั่งให้อวยนะครับ ดีก็ว่าดี ไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับ ก็ ลองหามาใช้กันดูนะครับสำหรับกระดาษเช็ดแว่นตามูจินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบช่องของเราก็ กดติดตามกันไว้เลยนะครับ ก็จะนำเรื่องราวสาระต่างๆนะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มา ลงให้ชมให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ